นิวโกเทล น่าจะเห็นอยู่นะ นี่ ฮันเตอร์นิวโกเทลครับผม กัดดีกัดเร็วนิวโกเทลเลยครับดำเมี่ยมเลย เต็มปากครับผม ว้าวปลาช่อนนะครับผมโอเคเลยตัวนี้ โอเคครับผมฝากผลงานนะครับกับผมเอกคนบ้าเบ็ดเอกกระเทาลก ฮันเตอร์นิวโกเทล กัดดีกัดเร็วนิวโกเทลเลยครับ เยี่ยมครับ